สวัสดีในช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดทุกคน จาก สองสาม คลิปของปิ่นที่ผ่านมาทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าปีใหม่ค่ะ ปิ่นมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเอง แล้วสถานที่ที่น่าสนใจในเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนั้นนะทุกคนมีหลากหลายที่ด้วยกันค่ะเอ่ออย่างเช่นจุดชมวิวทิวทัศน์บริเวณสันเขื่อน หรือว่าเขาสามเกอที่เป็นเอ่อเขาหินปูนสามหน่อตั้งเรียงกันอยู่กลางน้ำอะค่ะ ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขื่อนเชี่ยวหลานใช่ไหม แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือถ้ำปะการังค่ะ ตั้งอยู่บริเวณทะเลใน ห้าร้อย ไร่ของเขื่อนเชี่ยวหลาน ซึ่งอยู่ในการดูแลของหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยน้ำจันทร์ค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาศกนั่นเอง ที่พูดพูดมาทุกคนปิ่นไม่ได้ไปทุกคน พูดให้ฟังเฉยๆ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ใช่ไหม ปิ่นก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สวยงามแล้วก็อันซีนที่อยู่ใกล้เขื่อนเชี่ยวหลานนั่นก็คือสะพานแขวนเขาพังค่ะ หรือสะพานแขวนเขาเทพพิทักษ์ที่มีภูเขารูปหัวใจเป็นวิวสวยๆอยู่ด้านหลังมุมถ่ายรูปสวยๆปังมากๆค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนนะจะเขียวขจีเลยค่ะ แล้วสาเหตุที่สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานแขวนเขาพังก็เพราะว่าถูกสร้างในบริเวณของวัดเขาพังนั่นเองค่ะทุกคน ดังนั้นเราต้องแวะไหว้พระขอพรในวันขึ้นปีใหม่ก่อน มาค่ะทุกคนตามปิ่นมาตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต แล้วก็เสี่ยงเซยมซีค่ะทุกคนนี่เซียมซีของปิ่นเบอร์ยี่สิบเอ็ดไหนอะคะความหมายของเบอร์ยี่สิบเอ็ดตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวปิ่นไปอ่านก่อนนะไปอ่านก่อนไหนคะเบอร์ยี่สิบเอ็ดโอโอเคสบายใจละความหมายดีพอสมควรงั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมทั่วบริเวณวัดก่อนนะคะทุกคนอ่าไหว้พระขอพรอีกรอบนึงค่ะทุกคนมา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 ไหว้พระกับปิ่นอีกที่นึงทุกคนเขาน่าจะกำลังก่อสร้างกันอยู่ใช่ไหมอ่ะทุกคนนี่แล้วก็ทุกคนเห็นข้างหลังหรือยังภูเขารูปหัวใจทุกคนดูออกไหมตรงไหนคือหัวใจตรงไหนคือหัวใจเดี๋ยวปิ่นพักไว้ก่อนตื่นเต้นไม่อยากให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวเดินตามปิ่นมาก่อนเดินตามปิ่นมาก่อนทุกคนดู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 เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงยกขึ้นแล้วนั่นไงหัวใจทุกคนเห็นไหมหัวใจ ทุกคนดูออกไหมว่าคือหัวใจอะค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้นะชัดแจ๋วเลยก็คือหัวใจนั่นเองอู้ซาลางเฮทุกคนดูดูดูนี่นี่นี่ชัดยังชัดยังภูเขารูปหัวใจค่ะตรงนี้เป็นอะไรชุมชนท่องเที่ยวบ้านเขาเทพพิทักษ์ไหนเดินไปตรงไหนคือชุมชนทุกคนดูดูดูโอ้ปิ่นคาดว่าที่นี่จะมีกิจกรรมหลากหลายเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวปิ่นค่อยพาทุกคนไปดูนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแต่ตอนนี้เราเห็นภูเขารูปหัวใจแล้วใช่ไหมแล้วสะพานแขวนอยู่ตรงไหนทุกคนเออเดินไปทางไหนเอ่ยคงไม่ใช่ข้างล่างนี้แน่นอนค่ะมามาขวามือปิ่นทางนี้ดีกว่าโอ้ของขายก็เยอะแยะทุกคนปิ่นอยากได้กางเกงช้างนี่นี่นี่ตรงไปตรงนั้นไหมอ่ะไหนสะพานแขวนค่ะทุกคนไหนดูเสื้อผ้าก่อนโอ้เป็นของที่ระลึกเออนั่นไงนั่นไงหัวใจตรงเสื้อก็คือสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมชมภูเขารูปหัวใจหรือเปล่าเนี่ยเสื้อมีแต่รูปหัวใจทุกคนทางนี้ทางนี้ไปทางนี้นั่นไงสะพานแขวนโอ้มาแขวนตรงนี้เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับภูเขารูปหัวใจนั่นแหละทุกคนดูดิอ้าวแต่บอกว่ากำหนดน้ำหนักบนสะพานจำนวนยี่สิบคนทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปส่องก่อนนะถ้าเกินยี่สิบคนปิ่นไม่เดินไปนะทุกคน <laughs> ปิ่นกลัวเพราะว่าถ้าสมมติว่านับปิ่นน่ะต้องนับสองคน <laughs> เพราะว่าปิ่นตัวอ้วนใช่ไหมต้องนับเป็นสองคนเหรอทุกคนไปไปไปลองไปดูสะพานกันอุ้ยทุกคนน่ากลัวอยู่มันดึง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 ค่ะแต่ภาพรูปหัวใจชัดเจนมากทุกคนดูดิโอ้สวยงามเป็นภูเขาที่เป็นยังไงอ่ะเขาไม่มีใครไปสร้างขึ้นใช่ไหมไม่มีใครไปถากถากถากอะไรใช่ไหมก็คือเป็นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยถ่ายรูปตรงเนี้ยแต่ว่าคนมาเยอะแยะแล้วอ่ะทุกคนปิ่นก็ถอยห่างปิ่นไม่ไปนะมองไปตรงนู้นน่ะเกินกว่ายี่สิบคนน่ะทุกคนปิ่นกลัวน่ะนี่เดินไปอีกแล้วอ่ะปิ่นก็อยู่แต่ต้นสะพานดีไหมอ่ะสะพานนี้รวมๆแล้วนะทุกคนปิ่นว่ามีความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะทุกคนแต่ว่าพอเราเดินไปกลางๆสะพานอ่ะมันจะสั่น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 ค่ะมันวิววิวเหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ต้นสะพานอ่ะมันก็แน่นหนาแหละพอเดินมาอยู่ตรงกลางสะพานแล้วมันวิวยังไงไม่รู้ทุกคนมันดึงดึงดึงอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าไม่ให้เกินยี่สิบคนปิ่นก็ซื่อด้วยดิปิ่นก็กลัวนับข้างหน้าปิ่นนั่นน่ะมีเกินกว่ายี่สิบทุกคนโอ้แล้วช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเห็นน้ำแบบเป็นเขียวอ่ะเพราะว่าปิ่นเคยดูรีวิวนะไม่คือน้ำตรงเนี้ยเต็มไปหมดค่ะไม่ใช่มีแบบแดงๆแบบนี้นะช่วงหน้าฝนอ่ะมันจะเขียวชอุ่มแล้วก็น้ำจะเยอะมากๆอ่ะทุกคนแต่ตอนนี้ปิ่นว่าปิ่นกลับออกไปดีกว่าทุกคนเพราะว่าปิ่นกลัวสะพาน มันแกว่งนิดหน่อยค่ะ ปิ่นขี้กลัวมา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 พาทุกคนอะเที่ยวชมบริเวณวัดดีกว่า ทุกคนดูดิ แล้วก็ของเล่นอันนี้นะ ลูกหวือเออน่าไปเล่นเหมือนกันนะ ทุกคนนะ ดูดิ เนี่ย แล้วปิ่นจะเอาไปเล่นกับใครก่อน <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีลูกหลานมาซื้อให้ลูกหลานเล่นก็ดีเหมือนกันนะทุกคนไปะเราไปดูบริเวณวัดดีกว่า ชุมชนคุณธรรมวัดเขาพังนี่ค่ะ ก็คือจะมีประวัติ แล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชน ก็มีทุกคนนี่นี่ทุกคนมาอ่านได้ แล้วก็ดูแผนที่ได้ว่าใครอยากจะไปตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เรามาดูตรงนี้ค่ะ ว่าแล้วนี่นี่นี่เขากำลังจะทำซุ้มกำแพงแก้วพระอุโบสถทุกคนแวะทำบุญก่อนนะนี่ เดี๋ยวปิ่นขอตัวแวะทำบุญแป๊บหนึ่งนะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวออพอหอมปากหอมคอนะกับสะพานแขวนแล้วก็ภูเขารูปหัวใจ แล้วก็เยี่ยมชมวัดเขาพัง โอเคนะทุกคน บ๊ายบาย